วันนี้ได้มีโอกาสได้มาเดินรณรงค์นะครับ เลือกตั้งนายกเทศมนตรี แล้วก็สมาชิกสภาเทศบาล เลือกตั้งเป็นหน้าที่นะครับ เลือกคนดีเข้าสภา เพราะฉะนั้นเองก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองคอหงส์นะครับให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ เลือกนายกเทศมนตรีนะครับ บัตรสีเหลืองเลือกนายกเทศมนตรีนะครับกาไม่เกิน1หมายเลข แล้วก็บัตรสีเขียวเลือกสมาชิกสภาเทศบาลหรือว่าสทกาไม่เกิน6หมายเลข วันนี้นะครับ ในห่วงของการเลือกตั้งก็ถือโอกาสรณรงค์ในเรื่องของให้พี่น้องประชาชนไปใช้สิทธิ์การเลือกตั้งกันเยอะๆนะครับ นอกจากนั้นเองก็ขอความร่วมมือรณรงค์ในเรื่องของงดดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่สูบบุหรี่นะครับ โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของวันเลือกตั้งห้ามจำหน่ายจ่ายแจกหรือจัดเลี้ยงสุรา ถือว่าท่านจะผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นเองก็ถือโอกาส เชิญชวนพี่น้องประชาชนให้รับทราบด้วยว่าในห่วงตั้งแต่ 18 นาฬิกาก่อนวันเลือกตั้งก็คือวันที่ 10 พฤษภาจนถึงวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 จนถึงเที่ยงคืนของวันที่ 11 พฤษภาตรงนั้นก็จำหน่ายก็ผิด จ่ายแจกก็ผิด จัดเลี้ยงก็ผิดนะครับในเรื่องของสุรา วันนี้เองก็ถือโอกาสร่วมกับทีมงานสสสรณรงค์นะครับในเรื่องของการไม่ดื่มไม่สูบในนามของเทศบาลเมืองคอหงส์ต้องกราบขอบคุณ ทีมงานของเทศบาลเมืองคอหงส์ที่ได้มีโอกาสมาร่วมเดินรณรงค์ แล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานสสสที่ได้ มาร่วมรณรงค์ในเรื่องของการเลือกตั้งตรงนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ เลือกตั้งเป็นหน้าที่เลือกคนดีเข้าสภา